เลยครับผมเป็นไรครับผมมื้อนี้ มาเอา นิ่มครับเห็นทั้งนิ่มหนึ่งครับ ทั้งนิ่มทั้งนิ่มครับผม มานิ่มครับผม ปิดปากก่อนเดี๋ยวตำรวจจับ ปิดมานิ่มกันครับ ดูครับนิ่มลังนี่ดูครับเดี๋ยวเอาวันไหนนะ ตอมเลย โอ้แม่เจ้า ยังเจ็บเลย ใส่เสื้อแขนสั้นมาด้วย เดี๋ยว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  ดูครับเดี๋ยวต้องใส่ไฟรถครับ ตามมาเลยครับ โอ้พระเจ้า นิ่มลังนี่ดุมากเลยครับโป๊ละโป๊เลยครับเต็มมือเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมอีกลังครับผม ลังแรกยังไม่ได้ครับผม เนี่ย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  มาดูครับ เจอไหม ดูดูพี่น้องดู ครับผม อ่าร่างนี่ถือว่า ทำได้ครับ ร่างก้อนเนี่ย ต่อเต็มหนาเลยครับ เดี๋ยวจะกลับไปเอาร่างนึงครับ เต็มหนาเลยครับเต็มหนาเลย ร่างนี้โอเคครับมีน้ำหวานอยู่ เดี๋ยวผม ผ่านอยู่ครับผ่านอยู่ผ่านอยู่ โอ้ ใช้ไฟช่วยเลยนะเนี่ย เจ็บหนักครับเจ็บหนัก ประมาณยี่สิบครับ เจ็บคือกันนะครับนี่มันไม่ธรรมดาครับถือว่าเจ็บครับผม เดี๋ยวนะครับไปเอาอีกครั้งหนึ่งครับต้องใช้ไฟครับ รอบสองพี่น้องรอบสองเลยครบเพิ่งเลย ครบเพิ่งเลยดุแห้งครับ ห้างนี้ห้างนี้ดุแห้งครับเดี๋ยวเจอไฟครับ เจอไฟแล้วจะรู้สึกพี่น้องเอ้ย ฟังเลย เจอไฟจะรู้สึกพี่น้อง ใครจะรู้สึกก็ไม่รู้ โอ้ย หามเอ้ย ได้แล้วพี่น้อง เนี่ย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  ดุมากรังนี้ดุมาก รังนี้ถึงว่าดุมากโดนไปยี่สิบลูกแล้ว เจ็บหนักครับรอบนี้ เดี๋ยวเอาไปหาหมูกัน มีหมูอยู่ ได้แล้วใส่ถุงก่อน โอ้เจ็บหนักครับพี่น้อง เจ็บหนักเลยวันนี้ ฮะ สองลังพี่น้องสองลัง อ่า ผมใจนิดนึงแต่ว่าได้แผลเยอะเลย แผลเยอะอยู่โอ้น้ำก็โอเคอยู่ น้ำก็โอเคอยู่นะไม่ใช่ไม่โอเคนะครับ น้ำโอเคอยู่ แต่ว่าได้แผลโปรลุกปุ๊กทีนี้มันก็ไปตอด อ่า ตัวละ ลังละ เนี่ยลังลังแรกครับ ไปหมดแล้วเป็นแม่ไปแล้ว ปวดออก กินแม่งเลยอืมอืม อืมใจไหม อืม อร่อยมากอืม อ่า สุดยอดครับน้องผ่านผ่านผ่าน หวานสองก้อน เจอกันครับพี่น้องพี่น้องสวัสดีสบายดีเด้อ หวานหวานจั่วๆอืมอ่า อ่า หวานหวานครับพี่น้อง ถึงมาแล้วครับ สะสมครับสะสม เนี่ย นางนิ่ม มันจะมาเล่นๆนะเนี่ย ผมมีอยู่ ผมมีอยู่ผมมีอยู่ อ่า ของแท้ก็พอมีอยู่ครับผม บริ นะครับ ตัวนี้รังนิ่มครับ สะสมไปครับ ของแท้ของแท้น้ำผึ้งแท้แท้ ครับผม ตัวนี้บ่คันครับผม จะเอาลงทั้งทั้งอันนี้เลยครับ บ่คันครับบ่คันตัวนี้ เอาลงแบบนี้เลย นี่ปาดเลยครับ ปาดลงนี่อันนี้เลยครับ ปาดลงไปก่อนนะครับ มากันเลย อยากกันผมก็กินครับ อืม ขี้ด้วย ขี้นี้เลย อืม ขี้มันยังพอแล้ว ลองหนึ่ง ตรงนี้ ปาดเลยครับ อืม น้ำหวานเลยครับน้อง อืม ปิดไฟเลยครับ ของแท้ ไม่มีใครกล้าว่าปลอม ของแท้ครับของแท้ เอาเองครับผม เอาเองครับไม่แต่ว่าของแท้ครับผม อย่าก็ว่าของปลอม สะสมไหมครับ ถ้าเพิ่งน้ำผึ้งไว้ครับผม ของแท้ครับของแท้แต่ละลัง สีบ่คือกันนะครับ แต่ละห้างสีบ่คือกัน ตามห้าง ห้างละขวดครับ สะสมไป บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม